แต่ถ้าหลักผู้ใหญ่โอเค
ก็ ก่อนที่จะเริ่มประชุมเนี่ยก็ยินดีนะครับที่วันนี้ได้รับความร่วมมือจากทั้ง ผู้ใหญ่ในหอการค้านะครับ ทุกท่านแล้วก็ น้องๆใน YEC ที่เดี๋ยวขอเรียนเชิญ เนี่ยครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ผม หอการค้าสมัยที่ 20 นะครับ แล้วก็ จะมาร่วมสังเกตการณ์พวกเรานิดหนึ่ง แต่ก่อนอื่น <coughs> ก็เดี๋ยว อยากให้ ไม่ทราบว่าทุกคนอันนี้ พวกเราจะเป็นการรวมตัวกันเพื่อจะ สร้างวายใหม่นะครับ เราก็ต้องยอมรับความจริงที่ผ่านมาแล้วถ้าเราจะรวมตัวกันจริงๆแค่ชั่วคราว ต้องเป็นไปตามวาระ อันนี้เดี๋ยวผมไว้ทีหลังแล้วกันนะครับ ก็ ขอให้การ
ผมก็สิริพงษ์อุเทนพิทักษ์กุลครับรองประธานหอการค้าครับอยู่หอการค้ามาทั้งหมด 7 สมัย ครับแล้วก็ คงจะ
อุดรธานีนะครับ ก็ขอท้าความนิดนึงอดีตนะครับ ก็เคยอยู่ใน YEC ตั้งแต่รุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นก่อตั้งอยู่มาตั้งแต่ 1 2 3 4 5 จนรุ่นปัจจุบันครับ ก็ได้ทำงานตั้งแต่ YEC รุ่นแรกๆนะครับ แล้วก็ก้าวขึ้นมาทำ ที่เราได้รู้จักกันได้ พบได้ทำงาน แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จุดมุ่งหมายเราคือเราจะพัฒนาจังหวัดของเราครับผมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับครับผม
ประธานหอการค้าอุดรธานีคนที่ 20 ครับ
น้องๆก็ได้
เพื่อนเพื่อนสมาชิกก็แล้วกันนะคะ YEC อันนี้ก็ พี่นะคะก็ เพื่อนอยากจะรู้จักคนนั้นคนนี้ก็มีคนแนะนำค่ะคนในแวดวงหอเนี่ยบอก ไปเป็นสมาชิกหอสิก็รีบทันทีค่ะ สมาชิกตั้งแต่เกิดมาจนวันนี้ก็ยัง600อยู่ นะคะก็รู้สึกว่าเป็นค่าสมาชิกที่ถูกที่สุด ก็เป็น ทั้งสภาอุตสาหกรรม สมาคมท่องเที่ยว แล้วก็อยู่ยืนยาวก็จนกระทั่งเป็นตำแหน่งอาวุโสแล้วก็ อมตะอยู่ที่ประธานหอเหมือนกันนะคะป้าอ๋อยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลยชื่อ รองอรัญญาอุดมลาภค่ะ ก็ อรัญญาทัวร์เล็กบริษัทเล็กๆนะคะทำมาตั้งแต่ปี 35 พร้อมกับเป็นสมาชิก แล้วก็จะอยู่ไปจนตายแล้วค่ะ
ประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ยินดีกับน้องๆเรียกลูกๆก็ได้เนาะทุกคนก็เพื่อนของลูกทั้งนั้นส่วนใหญ่ หอการค้าเขา หอไทยเขามองว่าอนาคต ทุกอย่างเราต้องอยู่ที่คนรุ่นใหม่ขึ้นมา แล้วบอกให้รู้ว่า ICT ของหอการค้าทั้งมานี่พวกเราเนี่ยได้โอกาสมากๆ ที่ผู้ใหญ่เขาเปิดโอกาสให้พวกเราได้ทำงานแล้ว ได้โชว์ฝีมือดีกว่าไม่ใช่ทำงานได้โชว์ฝีมือได้โชว์ความสามารถ มันเราจะมองต่างกับสมัยก่อนดั้งเดิมนะ โอ้โห ผู้ใหญ่ทุกอย่างจะกันท่าจะเก็บไว้หมด เด็กทำอะไรก็ไม่ได้ต้องอยู่ในขั้นในตอนทุกอย่างผู้ใหญ่ต้องคุมต้องดูหมดอะไรก็โดนคุมไปทุกอย่าง แต่ YEC ของเราเดี๋ยวนี้นี่ เขาได้เปิดมาเกือบจะทุกอย่างที่กรรมการหอทำนะ Y ก็มีสิทธิ์จะทำมีสิทธิ์จะมาร่วมประชุมมาดูมาแลมาศึกษาหาความรู้แล้วก็สามารถ พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เพราะยุคนี้เป็นยุคพูดตรงๆหลักมันเทคโนโลยีมันก้าวไกลคนรุ่นใหม่พวกเรา น่าจะเป็นคนที่ เป็นอนาคตของชาติเพราะเรามันต้องอยู่กับคนรุ่นใหม่อยู่แล้วไอ้รุ่นเก่าๆอย่างผมกับป้าเนาะอีกไม่ เราเขาทำลองทำดูสักพักหนึ่งเราจะได้รู้ว่าโอกาสของเราเนี่ยมีเยอะมากอยู่ในนั้นนะครับ น้องๆที่เป็นกรรมการของYEC โดยเฉพาะประธานหรือเลขาหรือรองประธานเนี่ย พูดตรงมีสิทธิ์เข้ามาประชุมกับกรรมการหอทุกเดือนนะครับทุกครั้งเลยนะครับ เราก็เปรียบเสมือนหนึ่งก็เป็นกรรมการหอคนหนึ่งเพราะฉะนั้น ทิศทางการทำงานของหอนี่ก็อยู่ในความร่วมมือของพวกเราทั้งหมด ก็ขอให้ตั้งใจแล้วก็ทำงานอย่างเป็นระบบ ขอย้ำว่าอยากให้เป็นทีมนะครับทีมทั้งหมดขอให้มีหลักการด้วยครับขอบคุณครับ
โรงแรมพานบุรีตรง ถนนอดุลยเดชเนาะก็อยู่ตั้งแต่ YEC 1นะครับแต่ก่อนตอนที่เริ่ม YEC 1นี้ก็ทำร้านธุรกิจคอมพิวเตอร์จนเปลี่ยนธุรกิจมาเป็นธุรกิจก็อยู่ YEC มาร่วม10กว่าปีนะครับแล้วก็อยู่หอมา6สมัย3สมัย6ปีแล้วก็ เป็นประธานเคยเป็นประธานโครงการด้วยเนาะแล้วก็เห็น YEC ตั้งแต่รุ่งเรืองช่วงรุ่งเรืองที่สุดต้องบอกว่ารุ่งเรืองมากจน มีแต่ก็หลายหลายสถานการณ์มันทำให้ก็เป็นกราฟเหมือนกับว่าเราพอเราทำต่อเนื่องปีที่3ปีที่4มันก็จำนวนมันก็จะหาได้ยากมากขึ้น
ทั้งหลายแนะนำไปน้องๆมีใครสงสัยอยากจะถามอะไรก่อนถามได้เลยนะ เราต้อง
เป็นประธาน YEC นะครับ แล้วก็ธุรกิจก็ทำโรงแรมเจริญโฮเทลนี่แหละครับผม ที่นี่แหละครับ <laughs> นะครับก็ครับ
ธุรกิจเล็กๆเนาะ
จากห้องเล็กๆนี่
อยู่ YEC นะครับตั้งแต่รุ่นที่ 4 นะครับ ก็ปัจจุบันรุ่นที่ 6 แล้วนะครับ ก็อยู่เป็นเลขาช่วยเฮียบัตมาทั้งหมด 3
ครับ สวัสดีท่านคณะกรรมการผู้ใหญ่ประธานหอนะครับ ผมก็ แต่ในธรรมตุ้มพานิชนะครับ ชื่อเล่นชื่อโนริโอะนะครับ ก็อยู่ YEC ตั้งแต่รุ่น 4 เหมือนกันกับเข้ามาพร้อมกับพี่โก้เลยครับ ก็ เห็นความสำคัญนะครับของ YEC นะครับ เพราะว่า YEC เนี่ยก็เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็เป็น กองกำลังสนับสนุนนะครับจาก คนรุ่นใหม่นะครับ ผมก็คิดว่าถ้าทางกรรมการใหญ่นะครับของหอการค้านะครับ อยากให้ YEC ช่วยขับเคลื่อนในส่วนไหนนะครับ YEC ก็จะเป็นตัวกลไกแล้วก็ฟันเฟืองที่ดีนะครับ ในการที่จะทำให้ จังหวัดอุดรธานีในเรื่องของธุรกิจการค้า หรือว่าเรื่องของกิจกรรมของหอการค้านะครับ มีบทบาทแล้วก็ให้เห็นเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่เนาะนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็คือ โลกมันเปลี่ยนแล้วครับ คนรุ่นใหม่ก็มีเยอะนะครับขณะเดียวกันก็คือเราแต่สิ่งที่สำคัญคือเราก็ต้องอาศัยประสบการณ์จาก ผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ในการขับเคลื่อน YEC แล้วก็ขับเคลื่อนหอการค้าอุดรธานีครับ ก็รถยนต์อยู่ตรง ทางออกสกลนะครับ ฝั่งขาเข้าอุดรขอบคุณครับ
กิจครับทองวิรกิจเพิ่งเข้ามา YEC ปีแรก แล้วก็จะพยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
นะครับพันสุขนะครับสุราชวิชาคุณครับผมปัจจุบันนะครับก็เปิดร้านวันวิสปาครับแล้วก็มีอู่การประกันภัยรถยนต์นะฮะรับทำ ดูแลรถยนต์ครับประกันภัยได้หมดเลยนะครับรับซ่อมครับผม ครับก็ขอบคุณมากครับ
ประเสริฐครับ เป็นสมาชิก YEC รุ่น 6 ครับผมปีแรกครับ ก็ทำธุรกิจเรนโบว์เดนทัลคลินิกนะครับธุรกิจทันตกรรมนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ทนายเมย์นะคะ ทิพย์สุดาวาธามดิกุลค่ะ เป็นทนายความค่ะ อยู่ที่อุดรเนี่ยค่ะ ขอบคุณค่ะจากวาธามดิกุลค่ะทนายความ
คนเดียวกับที่ทำให้
สวัสดีค่ะ ป๊อปนะคะ พิทยาพรชัยมุกดาค่ะ ประกอบอาชีพร้านอารามการไฟฟ้าประปาค่ะ ลูกเฮียมอนค่ะ
นุ่นนะคะ มาจากห้องทองแม่อำนวยค่ะ นนสูงค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ มาจากวังสามหมอนะคะคุณพ่อกับคุณแม่ประกอบร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ส่วนของตัวเองนะคะ ก็ทำร้านกาแฟเล็กๆค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อร้านมีปังนะคะ ไปแวะได้นะคะ อยู่วังสามหมอค่ะ
ทิพย์ส่งออกพริกแห้งครับ ไปฝั่งลาว กับป่นสองอย่าง
ครับสวัสดีครับ ชื่ออาร์ตสักกรินกาญจนกันโทครับผม ก็เข้า YEC ปีแรกรุ่นที่ 6 นี่แหละครับ ก็ทำธุรกิจค้าขายครับ ขายส่งครับ พวกสินค้าการเกษตรครับ
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ตลาดเมืองทองครับ แล้วก็จะมีสวนด้วยครับผมที่อยู่สกลครับ
สวัสดีครับ เป็น YEC รุ่นที่ 5 ครับ ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมอยู่หนองหานครับโรงแรมเล็กๆฝาก
ชื่อโรงแรม
อ๋อโรงแรมหนองหานแกนครับผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย
คงจะเป็นเรื่องของทาง Y ทีนี้ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วหรือว่าในอนาคต เพื่อให้ Y เข้มแข็ง ผมอยากให้ คณะกรรมการชุดใหม่เนี่ย ให้สนใจในก็มาจากการที่เราทำงานตามคณะกรรมการไอ้ข้อบังคับ เพราะว่ามันจะเป็นข้อตัดสินที่ว่าเวลาเรามีปัญหาใด ๆ เราใช้ข้อบังคับในการ เคลียร์ปัญหากันทำให้เราก็จะรู้สึกว่าเป็นที่ยอมรับนะครับ ปัจจุบันผมเชื่อว่ามี YEC หลายคนยังไม่เคยอ่านข้อบังคับ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คงจะใช้ข้อบังคับตามนั้น แล้ว ส่วนเรื่องการเลือกก็ผมขอให้ทางวายก็ดำเนินการได้เลยครับนะครับโอเคครับขอบคุณครับ เขาเดี๋ยววันนี้เขาจะเลือกคณะกรรมการคือ
มีคนน้องเขายังไม่แนะนำตัว
อ๋อครับเชิญ
สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงค่ะ ทำงานขายกาแฟค่ะอเมซอน ที่ปตทข้างราชภัฏค่ะกับหน้ากองบินค่ะ สองสาขาค่ะ
ไว้ไหนฮะ
อยู่ปตทในปตทค่ะ
เลย
Y6ค่ะ
ถึงคิวผมพอดีเหรอ โอเคสวัสดีครับผมธนาทิพย์วิไลงามนะครับ อาชีพ ทำอาชีพนำเข้าสินค้าจากญี่ปุ่นครับ YEC 4ครับ
พวกเรายกมือรับรองกันอีกว่ารายชื่อที่ผมเนี่ยได้มีโอกาส พูดไป ในส่วนของคณะกรรมการแล้วก็ประธานเนี่ยให้เรารับรองกันอีกทีหนึ่งให้ตามระเบียบที่เราเนาะดีไหมครับ
ที่ทาง YEC รับรองไปเลย
คณะกรรมการและนะครับของ YEC ชุดนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยประธาน YEC นะครับเลขาธิการ รองประธานฝ่าย Networking นะครับเหรัญญิกนายทะเบียน แล้วก็จะมีรองประธานฝ่ายการศึกษารองประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ นะครับการท่องเที่ยวและกีฬารองประธานฝ่ายการค้าอีกที่จะคอยเป็นตัวกลาง support ในกรณีที่ รองประธานหลักๆไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้หรือติดภารกิจนะครับซึ่งถ้า สังเกตดูเนี่ยก็จะคล้ายๆกับโครงสร้างของหอการค้านะครับซึ่งเราก็ได้นำมาจาก ข้อบังคับนะครับในเรื่องนี้นะครับ ก็ขออนุญาตต่อไปนะครับก็รายงานนะครับชื่อของประธานและคณะกรรมการสมัยปัจจุบันครับประธาน YEC จากที่เราได้โหวตและพูดคุยกันมาในสมัยนี้ก็จะเป็นนายพานุพันธ์สมสนุกนะครับหรือโก้นะครับ ส่วนเลขาธิการก็จะเป็นนายดนัยธรรมตั้งวิบูลย์พาณิชย์นะครับเป็นเลขาธิการ รองประธานฝ่าย Networking แล้วก็ควบกับเหรัญญิกด้วยก็จะเป็นนางสาวอภิญญาแก้วคำ นะครับ เหรัญญิกจะเป็นนายณัฐพงษ์ปานเกล้า นายทะเบียนจะเป็นนางสาวแสงระวี พิมพรพิรมนะครับ รองประธานฝ่ายการศึกษาจะเป็นนายณัฐวัฒน์ วิโรจนิน รองประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและกีฬาจะเป็นนางสาวทิพสุดา วาทบัน ทิพกุลนะครับ รองประธานฝ่ายการค้าก่อนลงทุนจะเป็นนายอภิชาสุขบัญชานะครับ แล้วก็จะมีนายบุรินทร์ตีพรวสุนะครับนาย ธนณัฐหินลาดนะครับนางสาวกวินทิพย์ สศิภาพิพัฒน์ นาย ณัฐพล เวชศักดิ์และนายธนาทิพย์วิไลงามเป็นกรรมการนะครับซึ่ง ส่วนตัวของผมเองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประธานผ่านพ้นนะครับก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ปรึกษา YEC ต่อไปก็จะคอยเชื่อมโยงช่วยเหลือนะครับแล้วก็จะคอยเป็นคน support ในกรณีที่ท่านประธานคนใหม่เนี่ยจะต้องการความช่วยเหลือหรืออะไรนะครับผมอันนี้ก็เบื้องต้นก็เป็นรายชื่อของคณะกรรมการปีบริหารนี้ครับแต่นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยจากการพูดคุยกันสอบถามกันเนี่ยมันที่จริงมันมีมากกว่านี้นะครับในส่วนของคณะกรรมการ
อันนี้คือที่กล่าวมานี่คือคณะกรรมการปัจจุบันใช่ไหม
อันนี้คือคณะกรรมการชุดใหม่ครับ
ชุดใหม่เลยผ่านการรับรองจาก
ชุดใหม่
YEC แล้ว
ใช่ครับผม
ผ่านการเห็นชอบแล้วใช่ไหม
ครับคือเรียนเฮียนบอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราที่ผ่านมาก่อนที่เรามาประชุมกันอาจจะเขาไม่สะดวกกัน ก็เลยไม่ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้รับการ
โจทย์กับทุกคน หมวดที่ 5 คณะกรรมการและวาระการเลือกตั้งนะครับซึ่งมีข้อ 15 เขียนไว้ว่าคณะกรรมการผู้ประกอบการรุ่นใหม่หอการค้าจังหวัดมาจากการแต่งตั้งโดยเราหรือเลือกตั้ง จากที่ประชุมสมาชิก วายรุ่นใหม่ ตามนโยบายหอการค้านั้นๆแล้วแต่กรณีเพื่อบริหารที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ นะครับกรณีที่มาจากการเลือกตั้งให้คณะกรรมการที่รุ่นที่ พ้นไป หรือรุ่นก่อนนะครับ จากการสรรหาอย่างที่ น้องบัตเขาทำแล้วก็เสนอต่อคณะกรรมการหอการค้าเพื่อหรือรองประธานอื่นๆที่แต่งตั้งเพื่อบรรลุ ภาวะ วาระของก็เป็นไปตามวาระของประธานหอ ไม่ว่าเขาจะแต่งตั้งเมื่อไหร่ก็ตามเหมือนแต่งตั้งวันนี้ไม่ใช่นับไปอีก2 ปีจะต้องหมดไปพร้อมกับประธานหอในวาระที่ผมเหลืออยู่นะครับก็เป็นไปตามนี้จริงๆมันยังมีอีกข้อหนึ่งที่ผมหาไม่เจอถ้าสมมติว่า
นะครับ ยกมือรับรองนะครับกรรมการ YEC ในสมัยปัจจุบันนี้นะครับโดยที่จะมีท่านผู้ใหญ่เป็นผู้ คอยสังเกตการณ์นะครับกับพวกเรานะครับก็ คนแรกครับ จากที่รายชื่อคนแรกในส่วนของประธานก็จะเป็นนายพานุพันธ์สมสนุกหรือโก้ขออนุญาตให้ทุกท่านยกมือรับรองครับ
เดี๋ยวขอให้ยืนโชว์ตัวด้วยเนี่ย ก็โชว์ตัวด้วย
ขออนุญาตยกมืออีกทีรับรองครับให้โก้เป็นขอเสียงตบมือให้โก้ด้วยครับ เป็นเลขาธิการครับยกมือรับรองครับ ต่อไปอาจจะเป็นนางสาวอภิญญาแก้วคำแต่รู้สึกว่าวันนี้จะติดภารกิจ เดี๋ยวขออนุญาตสามีละกันครับ เป็นรองประธานฝ่าย networking และเหรัญญิกครับยกมือรับรองครับยกมือรับรอง ครับ ต่อไปเหรัญญิกอีกท่านหนึ่งนะครับนายณัฐพงษ์ปานกล้า ขออนุญาตยกมือรับรองครับ แต่วันนี้ไม่ได้มาเหมือนกันครับ ต๋องครับต๋อง แต่ต๋องไม่ได้มา โอเคไม่เป็นไร ต่อไปนายทะเบียนนะครับ นางสาวแสงระวี คิมพรพิรมครับ ขอยกมือรับรองครับ ต่อไปเป็นรองประธานฝ่ายการศึกษานะครับ นายณัฐวัฒน์วิโรจน์ชนิน ไม่ได้มาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตยกมือรับรองให้เขานะครับ ต่อไปเป็นรองประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและกีฬานะครับ นางสาวทิพย์สุดา วาทะบันทิตกุลครับ ประธานเมทนายเม ต่อไปก็จะเป็นรองประธานฝ่ายการค้าการลงทุนนายอภิชาติสุขบัญชา วันนี้ก็ไปออสเตรเลีย ครับ ก็ขออนุญาตยกมือให้น้อง ไอคิว
รู้ลูกหนูรู้ชื่อเล่น
ครับ ต่อไปนะครับกรรมการนะครับ ท่านอื่นๆก็จะมีนายบุรินทร์ ตีพรวสุนะครับ ขออนุญาตยกมือรับรองครับ ลูกพี่น้ำครับวันนี้น้องก็ไม่ได้มาเหมือนกัน ครับ พี่น้ำครับ
โอเค
ครับต่อไปนะครับ กรรมการท่านต่อไปนายธน นัทหินลาดครับ เป็นกรรมการ วันนี้ก็ไม่ได้มาเหมือนกันแต่ขออนุญาตยกมือรับรองครับ ต่อไปนางสาวกวินทิพย์สศิภาพิพัฒน์ครับ วันนี้มาขออนุญาตยกมือรับรองให้น้องครับ ต่อไปเป็น นายณัฐพล เวทศักดิ์เป็นกรรมการครับ ขออนุญาตยกมือรับรองให้น้องครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับนายธนาทิพย์วิไลงามกรรมการครับผมขออนุญาตยกมือรับรองครับให้ตุ้ย ก็เป็น ที่ประชุมก็เป็นที่เอกฉันท์นะครับ ว่าพวกเราได้มีการรับรองนะครับให้น้อง แต่นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราไม่ได้หยุด ในเรื่องของคณะกรรมการแค่นี้ หลายๆท่านนะครับ ก็มีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมในคณะกรรมการ แต่เนื่องด้วยว่าคณะกรรมการ สมาชิก YEC สมัยนี้ของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น กลุ่มคนรุ่นที่กำลังทำงาน แล้วก็อาจจะไม่สร้างเนื้อสร้างตัวอาจจะยังไม่ได้มีเวลาที่จะมา commit ในส่วนของการช่วยเหลือ 100% เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรามีโครงการหรืออะไรในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีกลุ่มคนที่เขาพร้อมที่จะช่วยเป็นครั้งเป็นคราวมาร่วมอยู่ในคณะอนุกรรมการ ซึ่งถ้ามีการจะจัดตั้งคณะอนุกรรมการเนี่ยเราก็จะเสนอชื่อให้หอการค้าพิจารณาต่อไปนะครับ ก็ตามกฎตามระเบียบเรานะครับ
สวัสดีครับ
พี่แต้มเชิญเลยครับ แนะนำตัวเลยครับพี่แต้มชื่อแล้วก็ทำอะไรอยู่
ครับธุรกิจ
อ๋อ ผมแต้มนะครับวิษณุกรอุดรวงศ์นะครับ380,000 Production นะครับ
นี่
คนนี้เนี่ย
YC
380,000 Production
เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังงานวิดีโองาน production หลายๆอย่างได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่ทุกท่าน ที่เข้าใจพวกเรานะครับ YEC แล้วก็กลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่เป็นลูกของหอการค้านะครับ ที่พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสทำงานร่วมกันนะครับ ซึ่งผมถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี เพราะว่า เวลาตั้งแต่เราก่อตั้ง YEC มาจนถึงวันนี้เป็นเวลา 10 กว่าปีแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ผมคิดว่าวันนี้มันเป็นวันที่มันถึงเวลาที่ เราเนี่ย จะได้มีโอกาสร่วมมือกันทำงาน ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านในนี้ท่านมีทั้งประสบการณ์มีทั้งความรู้มีทั้งทุกอย่างที่มีความพร้อมแล้ว แต่เราเนี่ยมีแรงแล้วเราก็พร้อมที่จะมาช่วยเหลือนะครับ แล้วก็สนับสนุนให้หอการค้าของเราเนี่ย ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลในเรื่องของการพัฒนาจังหวัดเรา อันนี้ผมเชื่อว่าเรามีความตั้งใจเดียวกันนะครับ แล้วสำคัญที่สุดก็คือว่า ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆเนี่ยผมขออนุญาตฝากไว้อย่างนี้ว่า ด้วยประสบการณ์ส่วนตัวอย่างบางทีเรามาทำงานหรือเข้าไปร่วมมือกับจังหวัดบางอย่างเนี่ย นะครับ เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะเข้าไปทำงานแล้วทำงานเป็นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยขอความร่วมมือว่าอย่างจะมีการประชุมหรือมีการทำงานอะไรต่างๆ โดยเฉพาะกับน้องๆกรรมการรุ่นใหม่เนี่ยอยากจะขอให้เราเนี่ยเป็นผู้ติดตามผู้ใหญ่ทางหอการค้า นะครับ เข้าไปร่วมประชุมหรือเข้าไปร่วมคิดร่วมกันทำงาน ที่ไม่ใช่แยกเป็นหอการค้าหรือ YEC แต่เข้าไปในรูปแบบเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นว่าสมมติว่ามีการประชุมบางอย่างเกี่ยวกับจังหวัดในเรื่องของ แผนพัฒนาจังหวัด เป็นต้น แล้วหอการค้าเนี่ยได้มีการเสนอ ได้มีการให้คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปประชุมอย่างเงี้ยก็สามารถแจ้งฝั่งเราทาง YEC เนี่ยให้เราส่งคนเข้าไป เป็น buddy หรือเป็นผู้ร่วมสังเกตการณ์เพื่อเรียนรู้งานครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าน้องบางคนเนี่ยเขาไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน แล้วอยู่ดีๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไม่มาร่วมอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นอยากให้เป็นทิศทางดี อันที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะรีบรวบๆก็คือ อีกเหตุผลหนึ่งที่เรามาประชุมกันในวันนี้คือ เราคิดว่าจำนวนของ YEC ที่เราเสนอหรือเราแจ้งทุกคนไปเนี่ยมันดีแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าตัวเลขมันมีไว้ก็เท่านั้น เราเนี่ยก็เลยพูดกันในกลุ่มของเราว่าเราอยากจะเริ่มต้นทำ YEC ใหม่คือไม่ได้ set zero หรอก
ขอกล่าวความในก่อนอันดับแรกก่อนนะครับ ก็อยู่ YEC มาทั้งหมดประมาณ 5 ปีนะครับ เป็นเลขาตั้งแต่ปีแรกเลยนะครับ คลุกคลีแล้วก็เรียนรู้คำว่าหอการค้ามา ทั้งหมด 5 ปีจริงๆ แล้วก็ขอบคุณที่ได้อยู่ในสถาบันนี้นะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกว่าตั้งแต่ก่อนจะเข้ามารวมถึงวันที่เข้ามาอยู่แล้ว จนถึงวันนี้มันมีหลายความรู้สึกมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้ได้ศึกษา แล้วก็เติบโตขึ้นจนมีชีวิต แล้วก็ได้ทำธุรกิจที่อุดรเนี่ย ผมกล้าพูดว่า หอการค้าทำให้ผมได้เติบโตจริงๆ รวมถึงว่าถ้าเราไม่มีสถาบันนี้ในประเทศนี้หรือในจังหวัดนี้ ผมว่า ประเทศนี้อาจจะเปลี่ยนไปในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าคำว่าหอการค้าเนี่ยเป็นการรวมกลุ่มของสมาชิกที่แข็งแกร่ง เพื่อสร้างอำนาจการต่อรองหลาย ๆ อย่าง เรียกได้ว่าเป็นระดับ global ได้เลยนะครับ ถ้าเห็นผลงานของประธานหอการค้าแห่งประเทศไทยเนี่ยหลายๆท่านที่ทำมา รวมถึงประธานหอของ จังหวัดอุดรหลาย ๆ ท่านด้วยครับ ก็สร้างผลงานไว้ดีมาก ๆ นะครับ รวมถึงผมได้อยู่ในนี้ ต้องกล่าวถึงประธาน YEC ทุกท่านที่ผมได้รู้จักมาด้วยนะครับ ถ่ายทอดให้น้องๆ ไม่ว่าจะเป็นเฮียต้น จะเป็น ทนายแม็กนะครับ มาถึงเฮียบัสนะครับ มาถึงคุณแอนแล้วก็มาถึงผมเนี่ย อย่างหนึ่งที่ผมขอเล่าในมุมของ YEC บ้างก็ความเป็น YEC คือความเป็นพี่น้องที่ได้มาอยู่ด้วยกันแหละครับ ภาพเราอาจจะดูเหมือนนักธุรกิจ แต่จริงๆ มันอยู่เป็นพี่น้องจริงๆ ถ้าภาพของคำว่า connection มันสำคัญตรงไหน ผมว่า วันที่เราอยู่ปกติเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพหรอกครับ แต่วันที่มันเกิดปัญหาตรงนี้สำคัญมากๆ การรวมกลุ่มกันในวันที่มีปัญหา เพราะว่าเราเพิ่งผ่านโควิดกันมาจริงๆ ในวันที่เราเจอโควิดนะครับ ผมจำได้ว่า YEC เนี่ยช่วยอุดหนุนกันเอง รวมถึงหอการค้าก็มี Marketplace ใช่ไหมครับ ตรงนั้นนะครับมันเหมือนจะว่าตอนที่เรา เริ่มเจอปัญหามันก็ดูมืดมนไปหมด แต่พอในความจริงแล้วพอมันเกิดการรวมกลุ่มมันก็กระตุ้นแล้วก็กลับมาใหม่จนได้นะครับ อย่างชัดเจนที่สุดของประธานก่อนหน้าผมก็คือเฮียบัสเนี่ย ธุรกิจโรงแรมตอนนั้นคือเงียบไปเลย เหมือนคุยกันอยู่2คน <laughs> ประมาณ2ปีนะครับ ช่วงนั้น ผมก็รู้สึกว่า กลับมายืนได้อีกครั้งก็เพราะว่าคำว่าหอการค้านี่แหละครับ ถ้าถามผมว่าวันนี้ผมได้รับตำแหน่งแล้วผมรู้สึกยังไง ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจอยู่แล้วครับ แต่ว่า คำว่าได้เป็นผู้นำเนี่ยผมว่ามันเป็นแค่โดยตำแหน่งเฉยๆแต่ทุกครั้งที่ทำงานกันจริงๆผมมีน้องๆแล้วก็มีสมาชิกทุกท่านเป็นคนผลักดันอยู่เสมอยังไงผมขอยกเครดิตให้ทุกท่านมากกว่านะครับผมเป็นเพียงแค่เป็นตัวแทนในการไปนั่งในเก้าอี้ในบางประชุมที่มันมีจำกัดแต่ทุกครั้งผมก็ถือว่าเป็นตัวแทนทุกท่านไปนะครับวันนี้ผมขอกล่าวคำแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับ
เป็นหัวข้อก็ได้
ครับอาจจะพูดไม่เก่งนะครับในรูปแบบการทำงานนะครับ ทุกครั้งที่ได้รับมอบหมายงานหรือมองเห็นโอกาส ทุกอย่างในจังหวัดอุดรรวมถึงระดับประเทศนะครับผมจะเป็นคนเข้าไป คนแรกๆนะครับอย่างแรกเข้าไปศึกษาและสังเกตการณ์ก่อน ผมมักจะ สอบถามแล้วก็ขอความคิดเห็นจากเพื่อนๆอยู่เสมอครับ ในฐานะที่วันนี้ได้รับตำแหน่งกัปตันเหมือนที่เฮียพูดนะครับผมก็สัญญาว่าผมจะประคับประคองคันบังคับนี้ให้ดีนะครับรวมถึงนะครับจะขึ้นลงหรือจะลงจอดเนี่ยผมจะถามความคิดเห็นทุกท่านอย่างละเอียดและฟังเสียงของส่วนรวมเป็นหลักนะครับไม่ว่าท่านจะไปทางไหนครับผมพร้อมที่จะพาไปเสมอนะครับก็ขอบคุณมากๆครับ
คณะกรรมการใหม่นะครับ YEC แต่ว่าประเด็นวันนี้ยังเป็นว่าที่อยู่นะครับ ต้องทำหนังสือมานะครับ เพื่อเสนอมาอย่างหอ เดี๋ยวผมสายให้เพื่อรับรองการเป็นกรรมการที่ถูกต้อง นะครับ อันนี้เป็นไปตามกฎทีนี้ ก็ ขอขอบคุณกรรมการหลายท่านที่ให้คำแนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ต้องจับคู่ เรื่องของเขาเรียกอะไรนะจับคู่บัดดี้ กิจกรรม <coughs> ใน ตอนนี้ผมอยากจะเรียนชี้แจงให้กับคณะ YEC ทุกคนทราบนิดหนึ่งว่าทันทีที่คณะกรรมการนี้เกิดขึ้นแล้ว ผมขออนุญาตว่า ทุกคนต้องมาประชุมหรือมีกิจเรื่องการประชุมเหมือนที่บอกว่าท่านเฮียนพพูดถึงเรื่องการประชุม แต่ผมไม่ต้องการให้ไปประชุมอยู่ ร้านกาแฟ หรือไปประชุมอยู่ที่ไหน ขออนุญาตว่ากรรมการทุกท่านเวลาจัดประชุมอยากให้จัดอยู่ที่หอการค้า ซึ่งมัน มีห้องประชุมเล็กอยู่ ผมก็อยากให้เป็นห้องนั้นเป็นเหมือนห้องประชุมวาย แล้วก็อย่างน้อยต้องจัดประชุมครั้งละ1 ครั้ง นะครับ อันนี้เป็นกฎข้อบังคับที่เขียนอยู่ในนั้นชัดเจนว่าอย่างน้อยเดือนละ1 ครั้งนะครับ จะเป็น2 ครั้งก็ได้ก็ไม่ติดประเด็นไม่ติดอะไร และประธาน YEC คือกรรมการหอโดยตำแหน่ง มีคณะซึ่งเขาต้องทรายว่า ในกรรมการของเราเนี่ยใครดูแลเรื่องไหนแล้วก็จะไปเวลามีประชุมก็จะไปคู่กับหอนะครับ เพราะนั้นเราจะต้องเข้าร่วมประชุมกับหอ ซึ่งมันเป็นวิธีเดียวที่ทำให้เราเกิดการสื่อสาร สื่อสารระหว่าง YEC หรือผู้ประกอบการรุ่นใหม่กับคณะกรรมการหอ เวลาเราพูด หรือ แสดงความคิดเห็นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง YEC ก็คงจะได้รับรู้แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็น คณะกรรมการหอเองก็จะได้รับรู้ว่า อันนี้คนรุ่นใหม่เขาคิดแบบนี้นะ ก็ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ หรือไปนำเสนอต่อจังหวัด แล้วเวลาเข้าร่วมประชุมก็คงจะเข้าร่วมประชุมในลักษณะ ถ้าจังหวัดจะจัดให้บอกเป็น เรื่อง YEC แล้วก็เข้าไปในฐานะ YEC ก็ไม่เป็นไร แต่ให้รับรู้ว่าเราเข้าไปในฐานะของคนคนหนึ่งของกรรมการหอ เช่นกันนะครับ แล้วก็กลับมาผมก็อยากให้ไปประชุมใน คณะกรรมการเรา ถ้าประชุมแล้วมีเรื่องอะไรที่อยากนำเสนอ ก็กลับเข้ามาที่ห้อง ประชุมใหญ่ของ หอจังหวัด ประเด็นที่สำคัญต่อมาก็คือว่า เวลาเราจะทำกิจกรรมหรือจะทำอะไรเนี่ย อันนี้เป็นข้อบังคับอยู่เหมือนกัน อันนี้ผมทำไมถึงเน้น ผมอยากให้ทุกคนไปอ่าน แล้วไปทำความเข้าใจ จะได้ไม่มาบอกว่า เอ๊ะทำไมต้องทำแบบนั้นทำไมต้องทำแบบนี้ นะครับ เราจะต้องมารายงานในที่หอ ของอุดรว่าเรากำลังคิดจะทำอะไร แต่ไม่ได้หมายความว่ามาขออนุญาตแล้วอาจจะเรามีความตั้งใจแล้ว แต่ความคอมเมนต์ของคณะกรรมการก็เราก็ต้องเอาไปพิจารณา นะครับ แล้วก็มาเพื่อทำงานร่วมกันได้ อันนี้ผมขออนุญาตว่าถ้าเป็นสมัยผมผมอยากเป็นแบบนั้น ผมคงจะไม่บอกว่าห้ามทำนู่น คุณต้องไปทำนี่สิหรืออะไร
ค่ะ มองกล้องนะคะหนึ่งสอง ย่อ
ย่อแล้ว
นี่ย่อแล้วค่ะ
ค่ะ ย่อแล้วค่ะ
นางงามเขาดีเลย
ย่อ
หนึ่งสองสามย่อค่ะ
ดีแล้ว
นี่เลยค่ะน้องกระเช้ามาออกไม่ใช่ค่ะหน้าค่ะ โอเคได้ค่ะได้แล้วค่ะ
จะเป็นส่วนหนึ่ง
แบบนี้สวย
อันนี้อย่างนี้
สวยกว่าย่อเมื่อกี้